สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม บ่าวรันนี่ว่าจะมาหางมหอยขมแล้วก็มาหาตีปลากระสูบซะหน่อย อยู่เถียงนาบ่ได้เลยครับ ช่วงนี้นะ เขาเจ้าหว่านยาฆ่าหญ้าแล้วก็ขิวนะครับ พอมันกลิ่นมันโชยมาแล้วดมกลิ่นแล้วปวดหัวนะครับ บ่าวรันนี่อยากออกมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วล่ะ แต่ว่าอากาศร้อนมาก มาเจอกันช่วง 5 โมงเย็นนะ เดี๋ยวขึ้นไปงมหอยอยู่พุ้นเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าด้านหน้ามีชาวบ้านมายกยอนะครับ น่าจะมายกเอาปลาคาบของบ่ เป็นปลากระจกน้อยๆ นะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปงมอยู่พุ้น หมายลับที่เราเคยมานั่นแหละ ปกติเราก็จะจอดรถอยู่พุ้นนะครับผม มีชาวบ้านอยู่สองคนมายกยออยู่ เราก็เลยเกรงใจเนาะ ก็เลยจะเดินขึ้นไปพุ้นละ ทางเข้าเกาะกลางน้ำพุ้นละ
ว้าว
ไปดูวัวกัน วัวกำลังจะลอยน้ำข้ามออกมาจากเกาะนะครับ พุ้น ชาวบ้านกำลังไล่อยู่ โอ้ บรรยากาศดีมากวันนี้นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆ เลยนะครับ ไปด่วนเลย เดี๋ยวไม่ทันปลากระสูบขึ้น
เร็วเร็ว
วันก่อนเห็นพี่ในเฟซแกมาตีปลากระสูบอยู่ตรงนี้แหละ ได้หกตัวบักใหญ่ โอ้ย วันบ่าวรันนี่มาปลาไม่ขึ้น แกบอกว่าปลามันจะขึ้น มันจะกินเหยื่อ แกบอก
จ้ะ
ไปลุ้นกันว่าวันนี้ปลาจะขึ้นหรือเปล่า นี่ หมายแถวๆ นี้แหละ
มื้อนี้พาบ่าวรันนี่ออกมาหาอยู่หากิน มื้อหน้าสาวตาดำขอถือยอมาได้อยู่บ่ เบิ่งแนมไปเพิ่นมันหมาน
บ่ ยังมายกยอบ่
แม่น
เดินไปอีกประมาณ 400 เมตรนี่ละ ไป พอดีเดินชมวิวไปนำนะครับ ช่วงกลางวันก็เหมือนฝนจะตกนะครับ สุดท้ายก็ไม่ตก <laughs> ตกเมื่อคืนนิดนึงนะครับ
เบิ่งพูนพูน ตอนนี้ก็ได้ปล่อยให้สาวตาดำย่างไปคนเดียวแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นแนมไปเห็นปลาขึ้น เพิ่นก็ฟ้าวแล่นไปตีเบ็ดล่ะ ส่วนสาวตาดำเพิ่นสิฟ้าวแล่นไปเบิ่งงัวว่ายน้ำเด้อ บ่เคยเห็นงัวว่ายน้ำจักเทื่อ ส่วนหลายก็เคยเห็นแต่ควายเท่านั้นล่ะจ้าเล่นน้ำ ข้ามไปนำแม่น้ำไปหากินหญ้านะ แต่ว่าอยู่นี่งัวลอยน้ำเลยจ้า เบิ่งพุ้น ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ สาวตาดำสิย่างทันอยู่บ่ ป๊าดโธ่ เบิ่งพุ้นพุ้นพุ้น ข้ามมาได้แล้วตัวหนึ่ง น้ำบ่ได้ตื้นๆ เด้อ เบิ่ง น้ำจนเพียงอันพื้นท้องก็ยังสามารถข้ามมาได้เสย โอ้ย คือเก่งแท้เนาะ งัวอยู่นี่เนาะ เบิ่งผู้ ป๊าด เบิ่งจ้า เก่งแท้เก่งว่า สาวตาดำอึ้งเลย บ่คิดว่างัวก็จะว่ายน้ำเป็น ผู้ งัวน้อยก็มีบัดทีนี่ พูน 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 เก่งอีหลี เป็นจั่งใด
เหยื่อหายแล้วครับ สายขาด
นั่น ดึกบาดเดียวก็เฮ็ดให้เหยื่อหลุด <laughs> ตอนนี้สาวตาดำหากะมาฮอดครึ่งทางจ้า กว่าจะฮอดฝั่งเบื้องนั้นก็บ่แม่นของง่าย มาฮอดนี่ปุ๊บก็นั่งเซาเมื่อยปั๊บ เอ้า หาบ่อนลงก่อน วิ่งบ่ได้เด้อมานี่นะ จักหน่อยพลาดก้นขี้ทังเด้ เจ็บมานี่ อุ้ย สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ เบิ่งหลายวันโลดล่ะ คันพลาดนี่ เอ้า ต้องค่อยๆ ไปจ้า ไปนำโงนบักขี้หินก็ได้ ส่วนบ่าวรันนี่เพิ่นก็ยังตาคุยตาง่ายกับการตีปลาอยู่ จักจั่งใดล่ะ สิได้งมหอยให้สาวตาดำอยู่บ่มื้อนี้ ไป ไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีดี สาวตาดำนี่มักหลาย คันมาอ่างเก็บน้ำยามใดนี่ ถืกใจสาวตาดำคัก เพราะว่าอากาศเย็นสุดยอดเลย แบบว่าโล่งขนาด บ่ได้ยินเสียงมีหยัง ได้ยินแต่เสียงนก เสียงงัว เสียงควาย หมากกะแล่งงัวแบบนี้หั้นน่ะ ส่วนเสียงรถนี่มิดซ้อยม้อย มิดจีหลี่เลย ตามมา ตามมา
ปลาขึ้นเยอะมาก
ได้บ่
แต่ว่ามันต้องมีเรือคายักพายเข้าไป โอ้ เป็นฝูงเลย
พูน
วันนี้โยนเบ็ดไปบ่ถึง มันอยู่ไกล ฮะ โอ้ จ้า มี FC ตัวนี้ <laughs> มี FC ด้วยครับผม พุ้นน่ะ มาเลี้ยงวัวบ่ ไปดูหน่อย
ป๊าด สาวตาดำก็คิดว่าผู้ใดข้ามไปเลี้ยงงัวอยู่เกาะ เพราะว่าคุณตา FC
บ่ <laughs> มาเจอแกหลายรอบแล้วล่ะนะครับ แกก็เลี้ยงวัวไปด้วย ดูคลิปไปนำนะครับ โอ้
บ่ได้ตกปลาบ่
เห็ดออกอยู่บ่ช่วงนี้นะ มีชาวบ้านมาเก็บเห็ดอยู่บ่ มีคนมาหาเห็ดอยู่บ่ช่วงนี้ บ่มีเนาะ อ๋อ โซนนี้บ่มีเห็ดเลยครับ
เพิ่นมานั่งเลี้ยงงัวแต่เช้าจนค่ำ งัวหากะสิเมือ งัวกะหลายหลาย
<laughs> เข้าไปเลี้ยงในเกาะเนาะ
จ้า
ไป ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวบ่ทันเวลาเด้อนี่ อีกสักหน่อยดวงอาทิตย์ก็ตกแล้วครับ บ่าวรันนี่ทั้งอยากงมหอยทั้งอยากตีปลากระสูบบัดนี้ เมื่อวานก็ไปเจอหมายเด็ดปลากระสูบนะครับ แต่ว่ามันโยนเบ็ดไปไม่ถึง
จ้ะ
มาอ่างบ้านเรากับปลากระสูบขึ้นเยอะมาก โยนเบ็ดไปไม่ถึงคือกันนะครับ
เอาอีกแล้ว
สงสัยต้องได้ซื้อเรือแล้วครับผม
พูน
ซื้อให้บ่าวรันนี่เนี่ยเด้อ
บ่าวรันนี่ต้องเก็บตังค์วันละ 5 บาท
อุปกรณ์จะได้ครบครับผมในการล่าปลา เพราะว่าเบ็ดบ่าวรันนี่ชอบไปติดตาข่ายชาวบ้านแล้วก็ได้ทิ้งนะครับผม <laughs> จะว่ายน้ำลงไปเอาผันน้ำลึก ไป งมหอยก่อนครับ บัดนี้หาอยู่หากินก่อน
มีอยู่บ่
จะหมานอยู่บ่ รู้สึกว่าน้ำขึ้นเนาะ
จ้ะ
ปกติเราจะเดินข้ามไปเกาะฝั่งนั้นได้สบายเลยนะครับ มารอบนี้ น้ำน่าจะประมาณเพียงเอวนี่แหละ เห็นคุณลุงแกเดินออกมาเมื่อกี้นะครับ ไปลุยเลย
ลุยเลย สาวตาดำนี่บ่
ถ้างั้นก็ตีปลารอ เอ้า เอาเบ็ดไป
โธ่
อย่าให้เหยื่อหายเด้อ เมื่อกี้สายขาด เหยื่อบ่าวรันนี่ปลิวไปเกาะฝั่งนู้น รอให้น้ำลดพุ้นละ ค่อยไปหา <laughs> ตอนนี้น้ำลึกท่วมหัวพุ้นละ
ไปเลย ไปเลย เอาพอแกงก็พอเด้อจ้า
เอาหลายๆ โลดนะ
<laughs> ไปงมเบิ่งก่อน จักว่าช่วงนี้หอยเน่าบ่จ๊ะ งมเอาโตดีๆ เด้อ บ่เอาโตเน่าเด้อ
ต้องลองดูน้ำก่อนว่าน้ำขุ่นหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหลังฝนตกน้ำขุ่น เมื่อคืนนี้ฝนตกไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเมื่อคืนเนาะ
จ้ะ เฮ็ดจั่งใดอะบาดทีนี้ กิ้วขึ้นจั่งใดอะนี่ เว้าปุ๊บก็ลงงมปั๊บ เบิ่งพู้น คือสิเย็นมีแฮงดีเนาะ เป็นได
หอยเยอะมาก
เอาเลย เอาเลย
ไข่หายพอดี
อ้าว
โอ้ แล้วกัน
โอ้ย ลงไปปุ๊บก็เฮ็ดแยงเหี่ยปั๊บ
โอ้ย หาย โอ้ย
อุ้ย ซะละซะ ได้ใส่พกเสื้อ
หอยเยอะมาก มีแต่ลูกใหญ่ๆ
อ๋อ
เต็มเลย
จ้า
หมาน หมาน หมานวันนี้นะ
เอาเลย เอาเลย
น้ำก็ใสใส
พู้น สาวตาดำก็อยากอาบอยู่
น้ำใสมากด้านล่างนะ หนึ่งกำบักใหญ่
เดี๋ยวสาวตาดำไปหาชมวิวฝั่งนี้ก่อนจ้ะ ให้บ่าวรันนี่เพิ่นงมหอยเลย หม่องนี้ก็น้ำบ่เลิกปานใดเด้อนี่ บ่แปลกว่าเป็นหยังหอยคือหลายแท้ เพราะว่าน้ำขึ้นมาใหม่ หม่องนี้มันมีหัวหญ้านี่ หอยก็เลยมักมาอยู่ โอ้โห กำเอา กำเอา ระวังกำถืกขี้งัวแห้งคุณลุงเด้อ <laughs> บ่ได้ฮับผิดชอบเด้อ เพิ่นกลับบ้านแล้วเด้อ ขี้งัวแห้งก็หลายคือกันเด้ มันฟูนำหน้าน้ำนะ อย่ามัวแต่ว่าหอยจุบเด้อ ป๊าดโธ่ เบิ่งผู้ ที่จริงสาวตาดำอยากเข้าไปเกาะตัวนั้นล่ะ แต่ว่ามันเข้าไปบ่ได้จ้ะ เพราะว่าน้ำขึ้นหลาย แต่เก่าเฮาพากันเข้าไปกินซั่วหมากข้ออยู่ใน แซ่บคัก บรรยากาศก็ดีอีก เป็นได้ โอ้โห เบิ่งผู้เอามาทีละกำทีละกำเนาะ น่ะเป็นตาพอไวแท้ล่ะ
ดำน้ำไปเกิน 10 รอบพอแกงแน่นอน
ผู้
น้ำเข้าหูแล้ว
อ้าว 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 โอ้ย
น้ำมันเข้าแว่นตา
บ่าวรันนี่เล่นน้ำเป็นตาม่วนคัก คล้ายๆ คือห่านน้อยลอยเล่นน้ำเลยจ้า เห็นแต่ตีนกระแดกกระแดกขึ้นมาเทิง ว้าว ได้อีกละกำหนึ่ง
หมานมากวันนี้นะ ป๊าด โอ้โห
ลงไปแป๊บเดียวสิพอเออแล้ว ปกติหาเป็น 2-3 ชั่วโมงเด้อ มางมหอยอยู่ต่อหน้านะ
ปกติมาลงแต่หน้าอ่าง
แม่น
หอยบ่ค่อยมีหน้าอ่างนะ
จ้ะ
นี่ต้องมาโซนประมาณเกือบหลังอ่างนะครับ
บ่าวรันนี่
หอยเยอะมาก
ฮู้บ่ว่าทรงผมคืออุลตร้าแมนเลย <laughs> โอ้ย
น้ำบ่เย็นเลย น้ำร้อนมาก
แม่นบ่ จับเบิ่งก่อน โอ้ มันฮ้อนเด้ เพราะว่าอากาศแดด
โอ้ย โอ้ย พอแล้วครับผม โอ้ย เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วบ่ มาขึ้นมา
โอ้
ว้าว ผู้ใดเฮ็ดทรงผมใหม่คือมาหล่อแท้บ่ล่ะนี่ โอ้โห
แป๊บเดียว นี่ ผลงานครับผม
โอ้
ถึงไหม 10 นาที
บ่ฮอด
บ่ถึงเนาะ
แม่นจ้า
ประมาณ 5 นาทีกว่าๆ นะครับ
จ้า
นี่มาดูใกล้ๆ นี่ ลูกใหญ่ๆ นี่ อันนี้คือดำลงไปรอบหนึ่งนะครับ
เบิ่งนี่
นี่
อ้วนอยู่บ่
อ้วนบ่
พุง เต็ม ลึง
แม่น เวลาดำลงไปปุ๊บ ตัวมันอยากลอย
จ้ะ
สงสัยบ่าวรันนี่เริ่มอ้วนแล้วล่ะ
บ่ได้เริ่มแล้วล่ะ ตั้งอ้วนอีหลี
ต้องลดหุ่นนะครับ พอดำลงไปปุ๊บมันลอยขึ้น <laughs> ถ้าลอยปุ๊บมันลอยขึ้นนะครับ อ้าว พอแล้วครับผม อันนี้ก็ไปทำเมนูก็ได้สองคาบพุ้นละ
จ้ะ
คาบเช้าคาบเที่ยงนะครับ โอ้
ต้องเอาไปหลายกินบ่เบิด เอาไว้ให้ชาวบ้านเพิ่นกินนำหลังพร้อม
ล้างก่อน แป๊บเดียว ดูอย่างนี้มันงมส่วนนี้หอยนะ
โอ้ย พี่จังอีกเนาะ
ลื่น มันลื่น
โว้ย ไป พากันย่างออกไปโลดจ้า บัดทีนี้ออกไปทางหน้าอ่างพุ้นล่ะ ย่างเข้ามากะบ่แม่นเกือบกิโลพุ้นบ่นี่ ไกลเติบอยู่เด้อ บ่าวรันนี่แฮงฟ้าวอยู่ เพิ่นอยากตีปลาว่าซั่น อ้าว อยากตีปลากะตีโลดละ มื้อนี้สาวตาดำตามใจ เช้าจนค่ำโลดละจ้ะ ย่างขึ้นไปหาบ่าวรันนี่ก่อนจ้า เมื่อกี้นี่เพิ่นเอิ้นมาใส่ว่ามาเยอะมาเยอะ เอิ้นไปหยังน้อ ไปหาแนวกินบ่ ฮ้องพี่สัง
วันนี้จะกินข้าวอยู่นี่ครับผม
โพน
คือเมนูเด็ดมานำนี่
ป๊าด <laughs> ก็เรียกว่าก้อยหอย
อันนี้คล้ายๆ หมูปิ้ง แต่ว่าเป็นเนื้อโคขุน
จ้ะ
มา ก่อไฟให้ก่อนครับผม โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้เนาะวันนี้
หอมอยู่บ่
หอมมาก ย่างเนื้อโคขุนนะครับ ช่วงนี้กินข้าวอยู่บ้านบ่ได้เด้อนะครับผม <laughs> ต้องออกมากินข้าวแบบนี้แหละนะครับ อยู่เถียงนาบ่ได้เลยครับ บรรยากาศบ่ค่อยดีเถียงนานะ
จ้า
ถ้าอยู่ก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเขาดำนาเสร็จนะ โอ้ อยู่บ่ได้นะครับ บ่าวรันนี่นี่แหละ ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปทำบ้านสวนนะครับ บ้านสวนนะบ่ค่อยมีคนใส่ยาเนาะ เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ แต่ว่าถ้านอนนาเนี่ย โอ้โห บ่ได้
มีทั้งยาฆ่าหญ้า มีทั้งยาฆ่าหอย ครบชุด
<laughs> ธรรมชาติก็จริงอยู่นะครับผม แต่หลังๆ เนี่ยชาวบ้านก็เริ่มใช้สารเคมีแล้วนะครับ เราก็ห้ามบ่ได้เนาะ
จ้า
เราไปทำบ้านตรงนั้นเอง <laughs> กลิ่นมันโชยมาแล้ว โอ้ย ปวดหัวนะครับ
ดินใกล้หมู่ก็ต้องทำใจล่ะจ้า
บ่เป็นหยัง มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งเนาะ
จ้า
ไม่เกิน 15 วันนะครับ กลิ่นยาฆ่าหญ้าก็หายแล้วนะครับ มันอยู่บ่
มันสวดๆ
โอ้โห ผ่านไป 10 นาทีครับผม สุกหรือยัง
มาเบิ่งสีสันเลย
ตอนนี้จะมืดแล้วเด้อ
นี่
โอ้โห นี่แหละ วันนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละนะครับ นั่งทานข้าวชมวิวไปนำ อิ่มหนำสำราญแน่นอน เฮ้อ ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มาเด้อจ้า
วันนี้กินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว เข้าบ้านบ่ได้
<laughs>
มื้ออื่นไปกินข้าวอยู่ไหนดีเรา
ไปเรื่อย
โอ้โห 5-6 วันพุ้นเด้อนะครับ
ไปจนกว่ากลิ่นยาฆ่าหญ้าจะหมด
ช่วงกลางวันก็ได้ขึ้นไปอยู่ที่บ้านสวน อยู่นอนนาบ่ได้เลยนะครับ ขิวยาฆ่าหญ้า
นัว
มาทานข้าวแบบนี้นะ บรรยากาศดี กินอย่างกะแซ่บนะครับ
เบิ่งผู้
อ่างบ้านเรากับคักคือกันเนาะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านบ่าวรันนี่เองนะครับ ขับรถมาประมาณ 3 กิโล
จ้ะ
วิวดี อันนี้ช่วงน้ำลด ถ้าช่วงน้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นมาถึงนี่นะครับ เราสามารถเดินแล้วก็ไปล้างมือตรงนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ต้องเดินไปพู้นนะครับ
แม่น
ว่าจะจัดนอนเต็นท์สักคืนอยู่ ไปใกล้บ้านโพด <laughs> มานอนบ่อยแล้วอยู่นี่นะ เดี๋ยวไปนอนที่ที่บ่เคยนอน
พู้น
อยู่นี่มานอนบ่อยแล้ว ไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งตัวนี้นะ
จ้ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บเด้อ นัวคัก
บ่ได้กินหลายเดือนแล้วนะครับนี่นะ ตั้งแต่โดนนะเนาะ พาสาวดำไปซื้อ แล้วก็บ่ได้กินอีกเลย
เข้ากันคักอีหลีกับบัวละพา
ต้นโหระพาพันธุ์น้อยนะแซ่บ คักปานหยัง
ไปเก็บของกลับบ้านจ้า มืดแล้ว
ไม่อยากกลับเลยครับ
<laughs> ๆ
ค่ำไว
กำลังชมวิวคักเนาะ เบิ่งพู้น ฝั่งเบิ่งน่ะกะฟ้ากำลังแมบเหลื่อมมับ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 
ออกเด้อ ออกเด้อ โอ้ย มารับแล้วผม <laughs> ออกเด้อ ออกเด้อ มาเร็ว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  หิวข้าวหรือยัง ฮะ พูน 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 หิวข้าวหรือยัง พูน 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 ไปกินข้าวเร็ว ไปเร็ว กินข้าวเร็ว ไป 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 ไปหาอีแม่พู้นเร็ว ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับผม ให้อาหารลูกๆ เลย อีพ่ออีแม่อิ่มแล้ว โอ้ ไป ไปกินข้าวเร็ว ไปแม่ ไปแม่ ไปกินข้าวเร็ว ไปเลย ไปเลยผม หิวข้าวแล้วพุ้นน่ะ ไล่หลังนะพุ้น ถึงเวลาทานข้าวของเด็กๆ แล้วครับผม มา มา มากินข้าวเร็ว เรียงแถว เรียงแถวเร็วๆ โอ้น <laughs> อีแม่ใส่น้ำหลายบ่ ได้ยินแต่เสียงน้ำจ๊อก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  เอาเลย คนละถ้วย คนละถ้วยเลย
อ่ะ แม่ตุ้ย
แม่ตุ้ยบ่หิวข้าวบ่แม่ตุ้ย ฮะ
หว่างเที่ยงนี่สาวตาดำเกลือบักหลายๆ จ้ะ
บ่
แม่น